ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 31 ตระกูลจางแห่งเมืองหลวง หลังจากร่วมรับกินอาหารเย็นเสร็จแล้วหวังชงก็ได้เข้าเยี่ยมน้องสาวของตนจากนั้นก็กลับมาที่ห้องเพื่อพักผ่อนทันทีแต่ทว่าในเวลานั้นประตูห้องของเขาก็ถูกเปิดออกพร้อมกับเสรินไห่และเมิ่งหลงรีบวิ่งเข้ามาภายใน เกิดอะไรขึ้น หวังชงกล่าวถามพลางขมวดคิ้วแน่น นายน้อยมีคนมาตามหาท่าน แขกผู้มาเยือนทั้งสองคนได้มายังตำหนักตระกูลหวังอีกทั้งยังเจาะจงว่าจะพบกับหวังชงโดยเฉพาะอีกด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เสรินไห่และเมิ่งหลงถูกลงโทษโดยฮูหยินหวังให้ไปเฝ้าประตูหน้าตำหนักดังนั้นจึงไม่มีใครอื่นรับรู้เรื่องนี้นอกจากพวกเขาทั้งสองคน แต่เดิมแล้วเสรินไห่และเมิ่งหลงต้องการจะรายงานเรื่องนี้ให้กับฮูหยินหวังได้รับรู้อย่างไรก็ตามช่วงนี้นางมีความกังวลมากเกินไปหากว่านางรู้ว่าหวังชงได้ไปสร้างปัญหาภายนอกอีกครั้งในช่วงสั้นมันจะทำให้นางกลับไปเดือดดาลอีกครั้ง ดังนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงเลี่ยงที่จะรายงานให้นางรับรู้ นายน้อยลำดับสามข้าคิดว่าท่านควรจะออกไปพบพวกเขาด้านนอกจะเหมาะกว่าไม่เช่นนั้นแล้วหากฮูหยินรู้เรื่องนี้จะทำให้ท่านถูกลงโทษเอาได้ ทั้งสองกล่าวพลางโค้งคารวะด้วยความเคารพหวังชงยิ้มบางๆออกมาเสรินไห่และเมิ่งหลงอาจจะไม่ทันได้สังเกตเห็นแต่สิ่งที่พวกเขากำลังแสดงออกมาในเวลานี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเคยทำมาก่อนต่อหน้าหวังชง ดูเหมือนว่าทัศนคติของพวกเขาต่อหวังชงจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอย่างน้อยพวกเขาก็ไม่เห็นหวังชงเป็นเพียงทายาทที่ไร้ความสามารถของตระกูลหวังอีกต่อไปหวังชงเห็นแขกผู้มาเยือนทั้งสองคนทันทีที่เขาก้าวออกจากห้องของเขา ความจริงแล้วเขาอยากรู้ไม่น้อยว่าทั้งสองคนนี้มาจากที่ใดและต้องการพบเขาด้วยเรื่องอะไร ท่านคือหวังชงหรือ ก่อนที่หวังชงจะได้กล่าวอะไรออกมานั้นแขกทั้งสองคนก็ได้กล่าวถามออกมาก่อนอย่างรวดเร็วพวกเขาทั้งสองคนต่างก็สังเกตเห็นหวังชงทันทีที่เขาก้าวออกจากห้องเช่นกันทั้งสองคนต่างอยากรู้อย่างมากว่าหวังชงนั้นเป็นคนเช่นไร จึงได้เข้ามาขัดขวางแผนการของพวกเขามีคนไม่มากนักที่รับรู้เรื่องของแร่ไฮเดอราบาดและเป็นเรื่องยากมากที่คนทั่วๆไปจะสามารถซื้อแร่เหล่านั้นด้วยราคาสูงเช่นนี้ หน้าพวกเขาทั้งสองคนต่างอยากรู้อย่างมากว่าคู่แข่งการค้าของพวกเขาคือใครแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเด็กมาก่อนเช่นเดียวกับที่ภิกษุชาวอินเดียทั้งสองรูปได้กล่าวเอาไว้คู่แข่งของพวกเขาเป็นเด็กจริงมันยากที่จะเชื่อได้ว่าแผนการลับๆของตระกูลจางที่แม้แต่ผู้นำตระกูลยังให้ความสำคัญอย่างมากนั้นกลับถูกทำลายลงโดยเด็กเล็กเช่นนี้ ท่านทั้งสองคือใคร ขณะเดียวกันนั้นหวังชงก็พยายามแยกแยะพวกเขาออกจากความทรงจำของเขาเช่นกันเขาจำได้อย่างชัดเจนว่าตนไม่เคยพบทั้งสองคนนี้มาก่อนแต่เขาก็ยังได้กลิ่นซัลเฟอร์และถ่านจากร่างกายของพวกเขาตั้งแต่ที่อยู่ห่างออกไปคนที่มีกลิ่นเช่นนี้ย่อมทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากคนทั่วไปแม้ว่าหวังชงจะสามารถคาดเดาได้บ้างแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังต้องการคำยืนยันอยู่ดี ข้าคือจางเจียน ข้าคือจางฉง คุณชายอาจจะไม่รู้ว่าพวกเราคือใครพวกเราคือตระกูลจางแห่งเมืองหลวง ทั้งสองกล่าวแม้ว่าตระกูลจางจะมีชื่อเสียงในด้านการถลุงโลหะตีอาวุธและชุดเกราะมากในเมืองหลวงก็ตามแต่พวกเขาก็ไม่คิดว่าเด็กเล็กเช่นนี้จะรู้จักพวกเขา อย่างที่คิดไว้จริงๆใบหน้าของหวังชงยังคงสงบเงียบแต่ทว่าภายในหัวใจของเขากลับเต้นระรัวขึ้นอย่างชัดเจน เขาไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลจางแห่งเมืองหลวงจะตามหาเขาเร็วเช่นนี้ในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาอาวุธที่ถูกตีขึ้นจากเหล็กวูจือที่เหลืออยู่ภายในทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ถูกตีขึ้นมาโดยตระกูลจาง เช่นกัน หากว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปเจรจากับภิกษุชาวอินเดียทั้งสองก่อนแล้วนั้นคนที่จะได้ครอบครองเหล็กวูจือก็คือตระกูลจางในด้านการตีเหล็กแล้วตระกูลจางเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงอย่างมากพวกเขามีสถานะสูงส่งมากในหมู่ช่างตีเหล็ก และหากไม่ใช่เพราะพวกเขาแล้วต้าถังอาจจะไม่มีเหล็กวูจือไว้ในครอบครองด้วยซ้ำนับว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายไม่น้อยแม้ว่าพวกเขาจะสามารถบอกได้ว่าแร่ไฮเดราบาดนั้นไม่ใช่โลหะธรรมดาแต่พวกเขาก็ไม่อาจล่วงรู้คุณค่าที่แท้จริงของมันพวกเขาแบ่งซื้อแร่ไฮเดราบาดจากภิกษุชาวอินเดียทั้งสองมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และด้วยวิธีการรัดถลุงและการตีที่ผิดพลาดของพวกเขามันจึงทำให้ไม่สามารถดึงคุณค่าของเหล็กวูจือออกมาได้อย่างสมบูรณ์มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ข้าขอถามได้ไหมว่าเหตุใดพวกท่านถึงต้องการมาพบข้า หวังชงกล่าวถามด้วยรอยยิ้ม พวกเราได้ยินมาว่าคุณชายซื้อแร่จากภิกษุต่างถิ่นสองรูป ทั้งสองเลือกสรรคำกล่าวของพวกเขาออกมาอย่างระมัดระวังและกล่าวออกมาอย่างสุภาพผู้นำตระกูลของพวกเขากำชับอย่างหนักแน่นว่าห้ามแพร่พรายเรื่องแร่ไฮเดราบาดออกไปภายนอก ในตอนนี้ทั้งสองคนไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าหวังชงรับรู้ถึงคุณค่าของแร่ไฮเดราบาดมากน้อยเพียงใดดังนั้นก่อนที่จะเข้าถึงความเข้าใจของหวังชงพวกเขาจึงไม่ต้องการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมา คิดแล้วว่าต้องเป็นเรื่องนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นหวังชงก็ยิ้มเย็นขึ้นภายในใจทั้งสองคนนี้มาที่นี่เพราะแร่ไฮเดราบาดและเป็นไปได้สูงว่าหลังจากที่พวกเขาพบภิกษุชาวอินเดียทั้งสองรูปแล้วรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่น ที่จริงแล้วข้าซื้อแร่มาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทำไมพวกท่านถึงได้ให้ความสนใจกับแร่เหล่านั้นหรือ หวังชงกล่าวออกมาด้วยใบหน้าไร้เดียงสาพลางไพล้มือทั้งสองข้างกลับไปด้านหลังซื้อมาเพียงเล็กน้อย เขาซื้อมาทั้งหมดไม่ใช่หรือ อีกทั้งยังซื้อสิทธิ์ในการแจกจ่ายแร่ไฮเดราบาดในทวีปแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์มาอีกด้วย หากว่าพวกเขาทั้งสองสามารถซื้อแร่จากภิกษุชาวอินเดียทั้งสองได้มีหรือที่พวกเขาจะต้องมาอยู่ที่นี่ ตระกูลจางของเราสนใจในการทาเหมืองและถลุงเหล็กเช่นกันยังไงก็ตามข้าได้ยินมาว่าคุณชายได้ซื้อแร่จากภิกษุทั้งสองมาทั้งหมด ท่านพ่อของท่านเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงและท่านจิ้วกงก็เป็นที่เคารพสำหรับพวกเราเสมอมา แต่พวกเราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าตระกูลของท่านสนใจในการถลุงเหล็กและทำเหมืองมาก่อนพวกเรามาที่นี่เพื่อจะถามคุณชายว่าพอจะแบ่งขายแร่เหล่านั้นให้กับตระกูลจางของเราได้หรือไม่ แน่นอนว่าพวกเราจะไม่ให้คุณชายต้องขาดทุนพวกเรายินดีที่จะชดเชยอย่างเหมาะสมด้วยตำลึงทองเพื่อแสดงความจริงใจของพวกเรา พวกเขาโค้งคำนับอย่างสุภาพในขณะที่กล่าวออกมาเช่นนั้นทั้งสองรู้สึกว่าคำกล่าวของพวกเขาเหมาะสมยิ่ง อีกทั้งยังแสดงความจริงใจออกมาอย่างมากทีเดียวมรดกของท่านจิ้วกงนั้นไม่ใช่เหมืองแร่และการถลุงเหล็กอีกทั้งหวังหยานและครอบครัวก็ไม่ได้มีส่วนการทำเหมืองแร่เช่นกันมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากหากว่าจะปล่อยให้แร่ไฮเดอราบาดตกอยู่ในมือของตระกูลหวัง มีเพียงตระกูลจางเท่านั้นที่จะสามารถดึงคุณค่าที่แท้จริงของมันออกมาได้แน่นอนว่าตระกูลจางไม่ได้หวังว่าจะได้รับแร่ไฮเดราบาดมาโดยไม่ต้องเสียสิ่งใดตอบแทนพวกเขาต้องการชดเชยอย่างเหมาะสมด้วยการค้าครั้งนี้จะทำให้เกิดผลกำไรสำหรับตระกูลจางและตระกูลหวัง ในมุมมองของพวกเขาแม้ว่าหวังชงจะผูกขาดแร่ไฮเดอราบาดเอาไว้ก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อยและด้วยชื่อเสียงของตระกูลหวังก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะจ่ายค่าแร่ไฮเดอราบาดทั้งหมดได้อย่างแน่นอนเหตุผลที่คุณชายแห่งตระกูลหวังทำสัญญาเช่นนั้นอาจจะเป็นเพียงเพราะความดื้อรั้นของเขาในฐานะเด็กคนหนึ่งก็เป็นได้ ฮึฮึ หลังจากที่ได้ยินคำกล่าวของพวกเขาทั้งสองคนเช่นนั้นหวังชงก็รับรู้ได้ทันทีว่าตนเองกำลังถูกมองว่าเป็นเพียงแค่เด็กที่ไม่รับรู้ถึงคุณค่าของแร่ไฮเดราบาด ข้าอยากรู้ว่าพวกท่านยินดีจะจ่ายค่าชดเชยให้กับข้าเท่าไหร่หรือ 1,000 ตำลึงทอง พวกเขาทั้งสองกล่าวตอบออกมาอย่างหนักแน่นโดยที่เน้นคำว่าตำลึงทอง ตราบใดที่คุณชายเต็มใจที่จะขายสัญญาของท่านระหว่างภิกษุต่างถิ่นทั้งสองรูปให้กับเราเราก็สามารถมอบเงิน 1,000 ตำลึงทองให้กับท่านได้ทันที 1,000 ตำลึงทอง เป็นราคาที่พวกเขาคิดขึ้นหลังจากที่ได้พูดคุยกันมาตลอดเส้นทางและได้กลับไปถามผู้นำตระกูลของพวกเขาแล้วพวกเขาก็ได้ข้อสรุปออกมาว่าราคานี้เป็นราคาที่หวังชงน่าจะยินดีปล่อยสัญญานั่นออกจากมือของเขาเพื่อรับผลกำไรก้อนใหญ่นี้แทนแต่เดิมแล้วพวกเขาได้ตรวจสอบรายรับของตระกูลหวังตลอดทั้งปีมาแล้ว มันมีมูลค่ารวมไม่ถึง 1,000 ตำลึงทองด้วยซ้ำและการที่พวกเขาเสนอราคานี้มาก็เพื่อให้เกียรติแก่จิ้วกงโดยเฉพาะ หากว่านี่เป็นราคาที่พวกท่านเสนอได้ ข้าคงต้องให้พวกท่านกลับไปเสียเถิดข้าจะไม่ขายสัญญาแร่ไฮเดอราบาดแต่มันยังไม่สายเกินไปหากว่าจะเจรจาการมีส่วนร่วมอีกแบบหนึ่งหลังจากที่พวกท่านทบทวนเรื่องนี้ดีแล้ว หวังชงกล่าวพลางโบกมือไปมาเล็กน้อยเขาพร้อมที่จะรับผลกำไรหลักแสนตำลึงทองจากแร่ไฮเดอราบาดอยู่ก่อนแล้วมีหรือที่เงินเพียง 1,000 ตำลึงทองจะสามารถเทียบได้เขาอาจจะได้รับกำไรมากกว่าหมื่นตำลึงทองด้วยซ้ำจากการขายอาวุธที่ตีขึ้นจากเหล็กวูจือเพียงก้อนเดียวทั้งสองคนนี้ปฏิบัติต่อเขาราวกับว่าเขาเป็นเพียงแค่เด็กน้อยที่อ่อนต่อโลก 1,000 ตำลึงทองงั้นหรือ หากว่าเขารับข้อเสนอนี้เขาคงต้องบ้าไปแล้วแน่นอน อะไรนะ ทั้งสองคนเบิกตากว้างด้วยความสับสนพวกเขาคิดอย่างรอบคอบแล้วว่าราคานี้เป็นราคาที่ยุติธรรมมากที่สุดพวกเขารู้ดีว่าตระกูลหวังไม่ใช่ตระกูลที่จะอับจนได้ง่ายแต่สำหรับทายาทเช่นหวังชงเขาก็ยังได้รับเบี้ยเลี้ยงต่อเดือนเพียงแค่ไม่กี่ตำลึงเงินเท่านั้นหรือมากสุดอาจจะไม่เกินกว่า10ตำลึงเงินด้วยซ้ำมีเพียงคนโง่เท่านั้นที่ยอมทิ้งเงินก้อนใหญ่เช่นนี้ คุณชายข้าจะพูดตามตรงกับท่านหากว่าคุณชายต้องการให้พวกเราเสนอราคาที่สูงกว่านี้เกรงว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ใบหน้าของทั้งสองคนเริ่มมืดมนลง 1,000 ตำลึงทองคือราคาสูงสุดที่พวกเขาสามารถเสนอให้กับหวังชง ได้ หลังจากที่ปรึกษากับผู้นำตระกูลของพวกเขาแล้วอย่างไรก็ตามพวกเขากลับพบว่ามันไม่อาจตอบสนองต่อความต้องการของหวังชงได้แม้ว่าตระกูลจางจะเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวงไม่น้อยก็ตามแต่ก็ยังไม่มากพอที่พวกเขาจะใช้จ่ายความมั่งคั่งของตระกูลได้ตามต้องการ นอกจากนี้แล้วหากว่าเราได้ยินมาไม่ผิดท่านยังไม่ได้ซื้อแร่ไฮเดราบาดมาและจำเป็นต้องหาเงินให้ครบ 90,000 ตำลึงทองภายในเวลา1 เดือนไม่เช่นนั้นจะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้พวกเราเข้าใจถูกไหม ทั้งสองกล่าวอย่างตรงไปตรงมาการรวบรวมเงินให้ได้ 90,000 ตำลึงทองภายในเวลา1 เดือนนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำแม้แต่ตระกูลจางที่มีความมั่งคั่งไม่น้อยอย่างพวกเขาก็ยังคิดว่าเป็นเรื่องยาก ดังนั้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงตระกูลหวังที่อาศัยอยู่ด้วยเบี้ยเลี้ยงรายเดือนแม้แต่นิดเดียวพวกเขาเชื่อว่าหวังชงไม่มีทางทำตามข้อตกลงได้สำเร็จนั่นจึงเป็นเหตุให้พวกเขามาที่นี่เพื่อเจรจากับหวังชง ความจริงแล้วหากว่าได้รับสัญญาจากหวังชงพวกเขาสิ่งต่อไปที่จะทำก็คือการกลับไปเจรจากับภิกษุชาวอินเดียทั้งสองเพื่อขอให้ลดจำนวนยอดเงินที่ต้องจ่ายลง หรือยืดเวลาออกไปไม่ว่าจะเป็นเช่นไรก็ตามเงินจำนวน 90,000 ตำลึงทองก็เป็นเงินก้อนใหญ่เกินไปแม้แต่ตระกูลใหญ่ที่มีความมั่งคั่งก็ไม่อาจจ่ายได้ภายในเวลา1 เดือน ดูเหมือนว่าตระกูลของพวกท่านจะสนใจแร่ไฮเดอราบาดมากทีเดียว เช่นนั้นข้าอยากจะถามพวกท่านว่าหากข้าขายสัญญานี้ให้พวกท่านจะสามารถสร้างกำไรจากแร่หนึ่งจวินได้เท่าไหร่หรือ หวังชงกล่าวถามออกมาอย่างหนักแน่นขณะที่เขายืนอยู่บนขั้นบันไดชายเสื้อคลุมพลิ้วไสวไปตามกระแสลม นี่ พวกเขาทั้งสองคนต่างผงะออกไปด้วยความตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าหวังชงจะกล่าวถามเช่นนี้ออกมา ด้วยชื่อเสียงของตระกูลจางแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เคียวที่ถูกตีขึ้นมาก็สามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าเคียวทั่วๆไปหลายเท่าหากว่าแร่ไฮเดอราบาดถูกถลุงและตีขึ้นเป็นอาวุธจากช่างของเราแล้วด้วยแร่หนึ่งจวินจะสร้างกำไรได้ราว300ตำลึงทอง จางเจียนและจางคงกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา